เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Toyota Corona ครับเป็น Exsior 2.0 เกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยนะครับคันนี้ Airbag ก็มีให้ครบๆครับเป็นรถปี 97 สภาพสวย 1 ใน 100 กันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับเกียร์ออโต้เข้าครบ ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคัน สีสันเต็มแอร์หนาวแม็กหล่อๆเลยครับยางก็ดีทั้ง 4 เส้นนะครับภายในสวยสะอาด เป็นเบาะผ้าครับมีเครื่องเล่นเสียงวิทยุ Android ครับบลูทูธเอกสารชุดโอนก็ครบนะครับ มีเครื่องเล่นเสียง Android ครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านห้องโดยสารสะอาดนะครับ คันนี้เปิดราคามาที่ 59,000 บาทนะครับ สวยๆครับราคาสมเหตุสมผลท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันนะครับพิกัดดูรถอยู่พระราม 2ครับก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายด้วยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับคานหน้าเรียบๆเดิมๆครับไม่มีรอยชน สนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ